สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ผมกับเพื่อนของผมนะครับ
เพื่อนครับ
กับผมแล้วก็ทุกคนในที่นี้
อ่า
เรา
สวัสดีค่ะ
บ้านเป็นเจ้าบ้านที่ดีมากเราไหม
อุ้ยไม่เอามันไม่ชัดเอาใหม่ ชัดปะ
ครับผมพวกเราทุกคนมาทำงานที่บ้านรัตนาแสงนะครับ บ้านน้องเพียวครับ เรามา ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ยดูดู
ตีสาม
ไม่ใช่ เท่าไหร่
ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
ห้าทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังจะกินข้าวรอบดึกหิวข้าวมากเลย พี่เพียวนะคะ The best host เลยค่ะ เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากนะคะวันนี้ของ
แฟนหนูเอง
ทั้งครอบครัวเลยจริงๆ
เห็นไหมดูมือดูมือ
ไปทำโมเดลมา
มือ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 เพื่อนมือเพื่อนเพื่อนทำงาน
ครับผมเราทำงานอะไรนะครับ โครงสร้างของ
ดี เอ็น เอ
โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ อยากดูไหมครับ ไม่อยากก็ต้องดูครับแหมนี่คือเขาโครง
ค่ะฟ้าร้องค่ะพี่โจ
อันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับยังไม่เสร็จ
แล้วเราเราทาครีมไหมฮะ
เนี่ยมีครีมมีครีมด้วยครับผมตอนนี้เรากำลังแม่บ้านของเราอ่าใครๆจะเห็นสามคนนี้จากปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรให้เรากินเราไปดูกัน
ต้มน้ำอยู่
สวัสดีครับ
มาม่าค่ะ
กำลังทำอะไรครับ
กำลังรอน้ำเดือดค่ะ จะทำมาม่าให้กินค่ะ
กำมาม่าใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราก็มีบิ๊กแพ็คนะคะบิ๊กแพ็คตัวนี้เราก็จะต้มนะคะแซ่บแน่นอนค่ะเย็นนี้เจอกัน
เรากำลังนั่งเอฟทำหน้าสวยอยู่ค่ะ
เออเดี๋ยวเส้นผมร่วงนะ ระวังนะครับ น้ำเรา
มกเปอร์เซ็นต์ของเราไม่ค่ะรสเป็ดค่ะ
นี่ทำทำให้เพื่อนๆกินหมดเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะทำกินเฉพาะสามคนเรา
เงียบครับเงียบเบาๆครับ ครับผมมีมีใครจะยังนี่ครับคนทำครับ คนทำหลักเลยครับ พูดอะไรกับกล้องนิดนึง
สวัสดีค่ะ ดี เอ็น เอ เราทำเอง เพื่อนด้วย เราไม่มีอะไรจะพูด
จบครับจบแล้วครับ
ผมผมเป็นช่างเหล็กครับ
ช่างเหล็กช่างเหล็ก
ครับช่างเหล็ก
ครับผมคนนี้นี่เขาเชื่อมดีครับ
เรียนหน่อย
ทั้งเชื่อมทั้งเอ่อตัดทั้งเจาะทั้งแทงเอ้ย
เยอะไปแล้วมั้ง
พี่โน้ตมา
ดูเรามาดูเรามาดูรูปเพียวตอนเด็กกันเอ๊จะเป็นไง นี่ครับน่ารักมากเลยทีเดียวโอ้โหครับเจ้าบ้านครับพูดอะไรนิดนึงสำหรับแขกอาคันตุกะของเราวันนี้
ก็ไม่มีอะไรครับ
แบบคือแบบเขาขอสามคำกับทุกคนที่มาบ้านวันนี้ครับ
กลับกันเถอะ
อีกครั้งครับชัดๆครับ
จะนอนจะนอนแล้ว
<laughs> ครับผมคงได้คำตอบแล้ว
จะลงแล้ว
มาม่าของเราก็จะ ครับผมสามสี่ เรียบร้อยครับ ฟ้าร้องครับตอนนี้ฟ้าร้องเอาเป็นว่าเราลากันเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย